ในอาณาจักรสตาร์แห่งนี้ มีคนที่มีความสามารถมากมาย และบางคนก็มีความสามารถที่เหมือนกัน และพวกเราจะแบ่งเลเวลความสามารถของพวกเขาเป็น 5 ระดับ N R SR SSR UR และตัวนายก็มีความสามารถอยู่สองอย่าง คือ The Endless of Dream ที่มีเลเวล UR และ Belly ที่มีเลเวล SSR แต่ความสามารถทั้งสองมันไม่ใช่ความสามารถพื้นฐานของนาย นี่เขารู้ถึงความสามารถของเรามากขนาดนี้เลยเหรอ วันนี้ฉันจะให้อย่างหนึ่งกับนาย ความสามารถที่เหมาะกับนาย ดูเหมือนว่าวันนี้ฉันคงจะได้ไปสถาบันวิทยาศาสตร์ และคงจะได้เจอกับคณบดีหลิวสินะ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ หยุดนะ นี่พวกคุณมาทำอะไรกันที่นี่ ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ได้มาที่นี่นานเลย ตอนนี้ฉันเลยถูกลืม มันเป็นเพราะพวกเขาไม่รู้นะ เฮ้ตาแก่ นี่นายพล่ามอะไรอยู่นั่นแหละ รีบไสหัวออกไปจากที่นี่ซะ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์นี่ มันไม่ใช่ที่ที่พวกนายควรมา กาดผู้ปกป้องสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ว้าว นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ โอ้ ไม่นะ ทำไมฉันลอยขึ้น มันต้องเป็นฝีมือของตาแก่นั่นแน่ แต่ เอ๊ะ ตาแก่นั่น ดูหน้าคุ้นๆนะ ฉันไม่ได้ทำอะไร ผิดแล้ว คุณมู่เขาไม่ได้ทำอะไร แม้ว่าเขาจะไม่ได้ขยับร่างกาย แต่หนิงฉีนั่นมาลอยอยู่บนอากาศ ดูเหมือนว่ากำลังมีชีวิตอยู่เลย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมหิมะที่ตกลงมาถึงไม่สามารถเข้าใกล้ตัวเขาได้ นี่มันเหลือเชื่อมากเลย ออร่าที่หนาแน่นนี่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ฉันเกรงว่าบนโลกนี้จะมีคนคนเดียวที่สามารถทำแบบนี้ได้ คุณมู่ นี่คุณไม่ได้อยู่บนยอดภูเขางั้นหรอ คุณมาทำอะไรที่นี่ ไปลู่เย่ลั่วเจี้ยนหนาน เลเวล S การ์ดผู้คุ้มครองประตูหมายเลข9เพื่อนของฉัน พลังของเขายังไม่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ฉันเลยอยากจะให้คณบดีลู่ช่วยเขาหน่อย นี่น่ะเหรอ คณบดีที่ตาบอดคนนั้น เพื่อนงั้นเหรอ หลังจากที่คุณเก็บตัวมานานหลายปี ตอนนี้คุณมีเพื่อนแล้วงั้นเหรอ นี่นายจะดูถูกเสน่ห์ของฉันมากเกินไปแล้วนะ ซูเชี่ยวไป แนะนำตัวกับเขาสิ เอ๊ะ ซูเชี่ยวไป ทำไมเขามากับคุณมู่ได้ ไอ้เจ้าเด็กนี่ มันฆ่าเลี่ยวหยีแล้วมันยังเอาตัวมู่เหยียนไปจากฉันอีก ตอนนี้มันคงรู้แล้วแน่ ว่าฉันเป็นคนที่ต้องการพลังจากร่างกายมัน เฮ้อ นี่มันกล้าเอาตัวเองมาให้ฉันถึงที่เลยงั้นเหรอ ผมได้ยินมาว่าคณบดีหลิวคุณมีอุกกาบาตที่สามารถจะปลุกพลังของคุณให้ตื่นขึ้นได้โดยการอาบแสงของมันงั้นเหรอ คุณมู่คอย support มันงั้นเหรอ มันก็คงจะเป็นเรื่องยากหน่อยที่จะรับมือกับมัน ดูเหมือนว่าผมต้องรบกวนคณบดีหลิวแล้ว ช่วยผมปลุกพลังทีสิ ไม่ใช่ว่าผมไม่ต้องการที่จะช่วยคุณนะ แต่การจะเปิดใช้พลังงานของอุกกาบาตแต่ละครั้ง ต้องได้รับการอนุญาตจากท่านเคาน์แดร็กคูล่าก่อน ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจด้วยตัวเอง คุณเป็นถึงเพื่อนของคุณมู่ ผมเองก็อยากที่จะช่วยคุณอยู่แล้ว ชิ เห็นได้ชัดเลย ตาแก่นี่ไม่ต้องการที่จะให้ฉันได้พลัง ถ้าพูดกันดีๆแล้ว มันไม่ได้ผลแล้วก็คงต้องบังคับกันงั้นสินะ เอ๊ะ เอ๊ะ เร็วมาก นี่เขาต้องการที่จะทำอะไร ฉันมาที่นี่ ไม่ใช่ว่าคณบดีหลิวต้องเห็นแก่หน้าฉันหรอ ช่างเป็นแรงกดดันที่แข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ มันทำเอาฉันหายใจไม่ออกเลย สัญชาตญาณมันบอกฉัน มันจะดีกว่าถ้าฉันไม่ต่อสู้กับเจ้าบ้านี่ <coughs> ถ้าคุณมู่พูดอย่างนั้นแล้วก็ งั้น มากับผมสิ คณบดีหลิว คุณนี่พึ่งพาได้จริงๆ นี่คณบดีหลิว ไม่ใช่ว่าคุณพาพวกเราหลงทางหรอกนะ ไม่ต้องห่วง ถึงตาฉันจะบอด แต่หูฉันก็ไม่ได้พิการนะ ฉันสามารถได้ยินเสียง และสามารถรู้ทางที่นี่ได้ การปกป้องที่นี่แน่นหนามาก นี่เราก็ผ่านประตูมาได้4ประตูแล้ว ทุกประตูที่เราผ่านต้องการ password จากคณบดีนี่ ถ้าให้ฉันมาเองแล้วก็ มันคงเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะได้เข้ามาที่นี่ และยิ่งฉันเข้าไปใกล้อุกกาบาตนั่นมากเท่าไหร่ ฉันรู้สึกว่า Dearest of Dream ของฉัน มันกำลังดึงดูดเข้าหากับพลังที่แข็งแกร่ง พวกเรามาถึงกันแล้ว อุกกาบาตนั่นมันถูกเก็บเอาไว้ด้านหลังประตูนี่ ถ้าพวกคุณสองคนเข้าไปข้างใน พวกคุณต้องฟังตามที่ผมบอก เปิดประตูเถอะนะ เอ๊ะ นี่คืออุกกาบาตที่มีความสามารถในการปลุกความสามารถเริ่มต้นได้งั้นสินะ เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเคยเห็นมัน มันดูเหมือน ไม่มีอะไรพิเศษเลย ซูเชียวไป นายคิดว่าไง นี่ฉันกำลังพูดกับนายอยู่นะ นี่นายเป็นบ้าอะไรเนี่ย ฮิฮิฮิ พลังงานแห่งความมืดและแสงสว่าง เดิมทีแล้วพวกมันรวมกันเป็นหนึ่ง ตอนนี้พวกมันกำลังดึงดูดเข้าหากันอยู่แน่ ซูเชียวไป มันเข้ามาที่นี่ ใกล้ใจกลางของนิวเคลียสเลย ตอนนี้มันกำลังเชื่อมต่อกันอยู่สินะ ฉันคิดว่าบางทีมันอาจจะโดนดึงดูดด้วยพลังงานแห่งแสงสว่างก็ได้ ถ้ามันสูญเสียความเป็นตัวเองไปแล้วก็ มันคงจะถูกหล่อรวมเข้ากับอุกกาบาตนั่นแน่ และหลังจากนั้นอุกกาบาตนี่ก็จะมีพลังงานที่สมบูรณ์ และฉันก็จะสามารถสร้างกองกำลังเพรเดเตอร์ที่มีความสามารถอย่างน้อยสองอย่างได้ คราวนี้แหละความฝันของฉันก็จะเป็นจริง ต้องขอบคุณคุณมากจริงๆ คุณมู่ คุณเป็นคนที่พาพลังงานแห่งความมืดเข้ามาสู่ประตูนี้เอง <coughs> เฮ้ คุณมู่ คุณตีผมทำไม นี่แกเมินฉันงั้นเหรอ แกไม่รู้เหรอ ว่าแกควรจะแสดงความเคารพต่อผู้ที่อาวุโสกว่ายังไง อีกนิดเดียวแท้ๆ โอ๊ย มันเจ็บนะ คณบดีหลิว คุณสามารถกระตุ้นพลังงานของอุกกาบาตนี่ได้ไหมตอนนี้ ก็ได้ ซูเชียวไป เขาจะได้รับพลังงานแบบไหนกันนะ เลเวล N ฉันจะให้พลังงานกับมัน แค่เลเวล N เท่านั้น เสร็จแล้วงั้นเหรอ นี่นาย รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม นอกจากอาการพร่ามัวที่ต้องจ้องแสงสว่างเป็นนานๆ นอกจากนั้นฉันก็ไม่รู้สึกถึงอะไรที่พิเศษเลย ไม่รู้สึกว่าตัวเองมีพลังงานอะไรที่แปลกใหม่เลย นี่ คณบดีหลิว ไม่ใช่ว่าคุณไม่ต้องการให้ผมได้รับพลัง คุณเลยหาอุกกาบาตปลอมเพื่อมาหลอกพวกเราหรอกนะ แกมันไร้สาระเลว มันก็เป็นแค่ครั้งแรกที่แกได้รับพลังงานจากอุกกาบาตนี่ แกจะมั่นใจได้ยังไง ว่ามันจะสามารถปลุกความสามารถของแกได้ และถ้ามันมีปัญหาแล้วก็ ปัญหามันคงจะอยู่ที่ตัวแกนั่นแหละ แต่ผมไม่รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนไปเลยนี่สิ ถ้าคุณไม่ต้องการให้ผมได้พลัง บอกกันดีๆก็ได้นี่ ไม่เห็นต้องไปหาอุกกาบาตปลอม มาหลอกพวกเราเลย ไอ้เจ้าเด็กนี่ มันต้องได้รับพลังที่สุดยอดมากแน่ มันไม่ได้ต้องการที่จะโชว์พลังต่อหน้าฉัน ฮ่า ถ้าคณบดีหรือไม่ต้องการที่จะเห็นหน้าพวกเราแล้วก็ งั้นพวกเราไปกันดีกว่า นี่ ผมรู้จักร้านชานมไข่มุกแถวๆนี้ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงคุณเอง ฮะ จริงงั้นเหรอ ฉันดื่มแค่ชานมไข่มุกที่ใส่น้ำตาลเท่านั้นนะ ได้เลย ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมแถมพุดดิ้งมะพร้าวให้คุณด้วย เผื่อคุณจะชอบวานิลาด้วย นี่พวกแก กล้าทำเหมือนฉันเป็นตัวตลกอีกแล้วงั้นเหรอ นี่แกคิดว่า แค่แกมากับคุณมู่ แล้วฉันจะไม่กล้าฆ่าแกงั้นเหรอ พวกแก กล้าหันหลังไม่สนใจฉันเองนะ ถ้าฉันเคลื่อนไหวตอนนี้แล้วก็ แม้แต่คุณมู่ก็ไม่สามารถหยุดการเคลื่อนไหวของฉันได้ วันนี้แหละ ฉันจะฆ่าแกต่อหน้าคุณมู่ และจากนั้น คณบดีหลิว เอ๊ะ คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าผมเป็นใคร ผมขอโทษ คุณมู่ ถ้าพวกคุณสองคนต้องการที่จะไป ผมคงไม่รั้งพวกคุณเอาไว้ น่ากลัวมาก แค่สายตาเท่านั้น ก็สามารถปล่อยกลิ่นไอสังหารได้มากขนาดนี้ ถ้าคณบดีหลิวขยับอีกนิดเดียวแล้วก็ คงไม่มีชีวิตรอดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยล่ะ ดูภายนอกแล้ว เขาดูไม่มีพิษมีภัยกับสิ่งมีชีวิตเลย แต่เบื้องหลังแล้ว เขามีความโหดเหี้ยม และพลังที่ซ่อนอยู่มาก ผู้ที่ได้ชื่อว่า ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรสตาร์ <sighs> นี่เขาดูดมันเข้าไปทั้งหมดในครั้งเดียวเลยงั้นหรอ นี่เขาชอบชานมไข่มุกมากขนาดไหนกันเนี่ย ตอนนี้ก็มีแค่พวกเราสองคนแล้ว นายจะแสดงให้ฉันเห็นได้หรือยังว่าตอนนี้นายได้รับพลังอะไร อย่างที่คาดเอาไว้ ผมซ่อนอะไรจากคุณไม่ได้เลยงั้นสินะ ผมไม่ต้องการให้คณบดีนั่นรู้เกี่ยวกับพลังของผม ผมเลยตั้งใจที่จะโกหกเขา แต่พลังที่ผมได้มา ผมยังไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ ผมเลยไม่รู้ว่ามันจะส่งผลกระทบได้มากน้อยแค่ไหน งั้นไม่เป็นไร แค่นายอย่าขยับก็พอ ฉันจะดูด้วยตาของฉันเอง นี่คือภายในช่องว่างของซูเชื่อไปงั้นสินะ ดูเหมือนว่าที่นี่จะเต็มไปด้วยจิตวิญญาณอันชั่วร้าย นี่มันความสามารถในการควบคุมปีศาจร้ายเพื่อใช้ในการต่อสู้งั้นหรอ เป็นความสามารถที่หายากเลยสิ แต่สิ่งที่ฉันไม่รู้คือเลเวลของปีศาจพวกนี้ โอ้เจ้าตัวใหญ่นี่ ดูเหมือนว่ามันจะเต็มไปด้วยความคิดที่ชั่วร้ายงั้นสินะ นี่แกเป็นวิญญาณที่ชั่วร้ายงั้นหรอ บอกชื่อฉันมา นี่มันก็นานแล้วนะ ทำไมเขายังไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวเลย คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกใช่ไหม เฮ้ย นายนี่นะ โชคดีจนน่าขำเลยล่ะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นความสามารถที่น่าเหลือเชื่องั้นสินะ มันคงจะเป็นของขวัญที่ได้รับจากพลังแสงของอุกกาบาตนั่น มันคือของขวัญที่เปรียบเหมือนสมบัติระดับสูงของพวกฮันเตอร์เลยล่ะ แต่ความสามารถของนายไม่ใช่แค่หายาก แต่มันยังเต็มไปด้วยพลังงานความชั่วร้าย ดูเหมือนว่าฉันจะต้องใช้เวลาสักพักเพื่อฝึกนาย ฝึกงั้นเหรอ มันเป็นพลังประเภทไหนกัน จิตวิญญาณอันชั่วร้าย เลเวล SSR มันชื่อว่า ราชาแห่งความชั่วร้าย อาชูรา จิตวิญญาณงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจะไม่ธรรมดาเลยงั้นสินะ ฉันก็ว่างั้นแหละ ดูเหมือนว่ามันจะค่อนข้างเท่สักหน่อยนะ ไข่มุกด้านล่างนั่น มันยังไม่ถูกดูดขึ้นมาเลย และนอกจากนั้น ฉันอยากจะเตือนนายเอาไว้สักอย่าง เจ้าจิตวิญญาณนั่น มันแข็งแกร่งมาก และความคิดของมันก็เต็มไปด้วยความชั่วร้าย ถ้านายใช้พลังนี้มากไป มันอาจจะดูดกลืนนายไปก็ได้ ถ้าไม่ใช่เวลาจำเป็นจริงๆแล้วก็ ห้ามใช้มัน